นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยเก้าสิบสี่ น้ำเต้าที่กินทุกอย่าง การหลอกล่อราชาซอมบี้ให้เข้ามาในห้องประชุมแล้วใช้ระเบิดหนักสิบตันที่ฝังอยู่ใต้ห้องประชุมทำการระเบิดเพื่อปลิดชีวิต ดีเป็นแผนของผู้หญิงลึกลับคนนั้น สาเหตุที่ใช้ฮวางซางเป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดราชาซอมบี้ให้เข้ามาติดกับ นั่นเป็นเพราะว่าศักยภาพของราชาซอมบี้ สามารถเข้าถึงโลกแห่งความตายนี้ได้ กับดักธรรมดาทั่วไป ยากที่จะหลีกเลี่ยงลางสังหรณ์ของเขา ดังนั้นจึงทำได้เพียงแค่แยกออกเป็นสองขั้นตอน ผู้หญิงลึกลับคนนี้เป็นคนคิดแผนการจากนั้นก็ปล่อยให้ฮวางซางเป็นคนดำเนินการ เมื่อเป็นแบบนี้ เนื่องจากผู้หญิงลึกลับคนนี้รับปากว่าจะพาราชาซอมบี้ตนนี้มาส่งตรงหน้าของฮวางซางเท่านั้น หลังจากนั้นฮวางซางจะไปที่ไหน ราชาซอมบี้จะทำยังไงต่อล้วนแล้วไม่เกี่ยวข้องกับเธอทั้งสิ้น ดังนั้น ถึงแม้ว่าลางสังหรณ์ของราชาซอมบี้จะไวต่อความรู้สึกมากก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายในนี้ได้ แน่นอนว่า บางทีอาจจะสังเกตเห็นเรื่องนี้แล้วก็ได้ เพียงแต่ราชาซอมบี้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากเกินไป เชื่อว่าฮวางซางและคนอื่นๆไม่มีทางทำอะไรตัวเองได้ ดังนั้นจึงเลือกที่จะพนันดูสักตั้ง ถึงอย่างไรเขาก็ยอมแลกทุกอย่างไปมากแล้ว จนกระทั่งทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสเพื่อวินาทีนี้ ถ้าไม่สามารถกำจัดฮวางซางและคนอื่นๆแล้วช่วงชิงสมบัติมาได้แล้วก็ ครั้งนี้ก็เท่ากับเสียเวลาเปล่า นี่เป็นการพนันสุดคลาสสิกที่สุด เพียงแต่น่าเสียดาย ที่เขาแพ้พนัน เขานึกไม่ถึงว่าคนขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงจะตัดสินใจทำแบบนี้ เพื่อปกป้องความปลอดภัยและความสมบูรณ์ของแนวป้องกันด่านที่สองและที่สาม พวกเขาจึงได้ฝังดินระเบิดหนักสิบตันใต้แนวป้องกันด่านที่หนึ่งเอาไว้ เขายิ่งคิดไม่ถึงว่า คาถามายาเจ็ดอารมณ์ของฮวางซางจะแปลกประหลาดขนาดนี้ ขนาดเขายังถูกสกัดกั้นไว้ราวสิบห้าวินาทีเลย สนามรบก็เหมือนกับเกมหมากรุก ถ้าก้าวผิดก็ผิดทั้งแถว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ราชาซอมบี้ที่ก้าวพลาดอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่า องค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงไม่ได้ฝังดินระเบิดหนักสิบตันเอาไว้หรอก เพียงแค่ฝังดินระเบิดผสมหนึ่งตันไว้เท่านั้น ไม่อย่างนั้น ถ้าเป็นดินระเบิดหนักสิบตันแล้วก็ พลังระเบิดคงจะสามารถทำลายภูเขาโชเอี้ยทั้งลูกให้ราบเป็นหน้ากลองอย่างแน่นอน แต่ถึงจะเป็นเพียงแค่ดินระเบิดหนักหนึ่งตัน แต่อานุภาพก็สามารถทำให้ทุกคนต่างตะลึงได้ในชั่วพริบตา เมื่อรู้ว่าไตรโนไตรทูอิลีนหนักห้ากิโลกรัมก็สามารถระเบิดรถยนต์คันหนึ่งให้แตกกระจุยได้แล้ว หลังจากที่อานุภาพนี้ได้เพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่า อย่าว่าแต่ห้องประชุมเล็กๆแห่งนี้เลย ถึงจะเป็นห้องประชุมสิบห้องก็สามารถพังทลายลงได้อย่างหมดสิ้น และเนื่องจากเป็นเช่นนี้ ฮวางซางที่กลายเป็นเหยื่อล่อหลอกให้ราชาซอมบี้ที่เข้าไปในห้องประชุมด้วยก็ได้รับการโจมตีที่รุนแรงนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากที่เขาออกมาจากห้องได้เพียงไม่กี่เมตร คลื่นกระแทกที่ทั้งน่ากลัวและรุนแรงเหล่านี้ก็โจมตีใส่ร่างกายของเขาราวกับความโกรธเคืองของเหล่าทวยเทพในอดีตยังไงอย่างนั้น จนอัดเขาให้ลอยละลิ้วออกไป คลื่นกระแทกที่ทั้งรุนแรงนี้ก็ได้ทำให้พลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวบนร่างกายของเขาหมองลง พลังจิตวิญญาณภายในร่างกายก็เริ่มมอดดับลงอย่างรวดเร็ว สองวินาที พลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวของควางซางก็ถูกทำลายไปหมดสิ้น จากนั้น คลื่นกระแทกอันน่ากลัวนั้นก็ทะลักใส่ฮวางซางอย่างบ้าคลั่งราวกับน้ำที่ดันทะลุเขื่อนออกมา จบแล้ว เม็ดบัวเม็ดสุดท้ายก็รักษาเอาไว้ไม่ได้ เมื่อเห็นภาพนี้ฮวางซางก็ทอดถอนใจอย่างจนปัญญาออกมา ที่เขาพาตัวเองมาเป็นเหยื่อล่อนั่นเป็นเพราะว่าเขามีเม็ดบัวทองอีกเม็ดอยู่ในมือ สามารถที่จะทำให้เขาฟื้นชีวิตกลับคืนมาได้ ถึงแม้ว่าการสูญเสียเม็ดบัวทองไปนั้นจะน่าเสียดายมากก็ตาม แต่ก็เพื่อกำจัดราชาซอมบี้ และอาจจะได้รับแกนพลังของเจ้าดินแดนกลับมาเสริมบำรุงความเสียหายของเขาก็ได้ สิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือ ราชาซอมบี้ตนนี้อันตรายมากเกินไป ถ้าไม่ใช้วิธีการนี้กำจัดเขาแล้วล่ะก็ สิ่งที่พวกเขาต้องแลกเปลี่ยนหลังจากนี้ อาจจะไม่ใช่เพียงแค่เม็ดบัวทองหนึ่งเม็ดก็ได้ แต่ทว่า ในระหว่างที่ฮวางซางกำลังคิดว่าตัวเองกำลังจะตายและทำการเตรียมใจอยู่นั้น น้ำเต้าสีดำขาวในมือของเขากลับเปล่งแสงประกายออกมาอย่างฉับพลัน วินาทีต่อจากนั้น ภาพที่ทำให้คนพบเห็นยากจะเชื่อก็บังเกิดขึ้น ภายใต้การเปล่งแสงของน้ำเต้าสีดำขาวนั้น มันได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ด้านบน ตรงเข้าไปยังคลื่นกระแทกที่กวาดตัวเองออกไปทั่วสารทิศ ราวกับจะพังทลายทุกอย่างลงในชั่วพริบตาเดียว จากนั้นคลื่นกระแทกเหล่านี้ก็ได้ทะลักเข้าไปภายในน้ำเต้าสีดำขาวของฮวางซางอย่างต่อเนื่อง ราวกับได้รับพลังบางอย่างดึงดูดมันไว้ เมื่อเห็นภาพนี้ ในใจของฮวางซางก็ได้แสดงอาการตกใจและดีใจออกมาในเวลาเดียวกัน น้ำเต้าลูกนี้กินทุกอย่างจริงๆนั่นแหละน่า เพียงแต่การกินของมันในครั้งนี้จัดว่าดีมากจริงๆไม่เพียงแต่ทำให้เขายังเหลือเม็ดบัวเม็ดสุดท้ายเอาไว้แล้วเท่านั้น อีกทั้งก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ให้แนวป้องกันด่านที่หนึ่งได้รับคลื่นกระแทกของระเบิดนี้อีกด้วย ไม่อย่างนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำให้คนที่เคยทักทายกันก่อนหน้านั้นเริ่มล่าถอยไปก็ตาม แต่การบาดเจ็บก็คงเป็นเรื่องที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ แม้กระทั่งกำแพงชั้นที่หนึ่ง ก็อาจถูกระเบิดจนพังทลายลงจนราบเป็นหน้ากลองก็ได้ และในเวลาเดียวกัน เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นภาพนี้เธอกลับเบะปากออกมา ก่อนพูดพึมพำด้วยเสียงต่ำๆว่า เจ้านี่โชคดีจริงๆ เดิมทีเธอคิดจะใช้ประโยชน์จากการระเบิดในครั้งนี้มาทำร้ายและกำจัดฮวางซางในครั้งเดียว ต่อให้ฮวางซางต้องตายและฟื้นขึ้นมาใหม่ ยังไงเขาก็ต้องใช้เวลา ถึงตอนนั้น เธอก็สามารถช่วงชิงแกนพลังที่เหลืออยู่ของราชาซอมบี้ออกมาได้ แต่เธอนึกไม่ถึงว่าฮวางซางจะมีทางรอดออกมาจากระเบิดในครั้งนี้ได้ เมื่อเป็นแบบนี้ จึงส่งผลให้เธอสูญเสียโอกาส บวกกับเธอที่ค่อนข้างหวาดกลัวกับความสามารถของฮวางซางรวมทั้งน้ำเต้าสีดำขาวลูกนั้นที่ไม่ยอมให้แก้แค้นได้สำเร็จ ดังนั้นในเวลานี้ เธอจึงได้ยกเลิกความคิดที่จะช่วงชิงแกนพลังไปโดยปริยาย ถึงยังไง ครั้งนี้เธอก็ได้ช่วงชิงเม็ดบัวทองสี่เม็ดมาได้อย่างราบรื่น เกินกว่าที่เธอคาดคิดเอาไว้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ท่าทางสู้ตายของเจ้าหมอนี่ก็หล่อขั้นเทพมากจริงๆแบบนี้ มันจึงกลายเป็นผลพลอยได้ของเจ้าหนุ่มหล่อคนนี้ไป แต่ ผลพลอยได้ก็มีเพียงแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไป มันไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วล่ะ วินาทีต่อจากนั้น ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะสัมผัสได้ถึงแววตาของเขา ที่กำลังยิ้มเล็กน้อยพร้อมกับมองมาทางเธอ เธอจึงได้ส่งจูบให้ก่อนจะมาลายหายไปจากตำแหน่งเดิม สาเหตุที่เธอยังไม่จากไปไหนนั้นเป็นเพราะว่ามีราชาซอมบี้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางกองทัพซอมบี้เหล่านี้ อีกทั้งพลังในการเคลื่อนที่ของเธอก็มีขีดจำกัดด้วย เกรงว่าในตอนที่ทะลุผ่านกองทัพซอมบี้ไปนั้น เธออาจจะถูกราชาซอมบี้ตนนี้ฆ่าตายซะก่อนก็ได้ แต่ตอนนี้ราชาซอมบี้ก็ได้ถูกกำจัดไปแล้ว กองทัพซอมบี้เหล่านี้ก็คงขวางเธอไว้ไม่ได้อีกต่อไป ได้เวลาไปแล้วล่ะ ในขณะที่มองไปยังผู้หญิงที่ทั้งอันตรายและทั้งงดงามคนนั้นหายตัวไป ฮวางซางก็ส่ายหน้าอย่างจนปัญญา พิษของงูไผ่เขียว พิษจากเหล็กในของต่อ ไม่นับว่าร้ายแรงเท่าไหร่ พิษร้ายแรงสุดคือจิตใจของสตรี ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาก็ตาม แต่กลับเป็นคนที่อันตรายมากที่สุดคนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ปฏิสัมพันธ์กันให้น้อยที่สุดย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แต่ไม่รู้ว่าทำไม ถึงแม้ว่าในใจจะคิดแบบนี้ก็ตาม แต่เขากลับเผยรอยยิ้มออกมาในระหว่างที่คิดถึงการจากไปของผู้หญิงคนนี้ ในใจของฮวางซางได้เกิดความรู้สึกเสียใจภายหลังขึ้นมา ดูเหมือนว่าเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าอะไร แต่ในตอนนั้นเอง ลำแสงสีฟ้ากลับเปล่งประกายออกมาอย่างฉับพลันแล้วร่วงหล่นเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของฮวางซางฮวางซางอึ้งงันไปเล็กน้อย ก่อนลูบไปบนกระเป๋าเสื้อนั้นเบาๆ และก็พบกับนามบัตรแผ่นหนึ่ง บนนั้นมีตัวอักษรตัวเล็กๆเขียนไว้อย่างสวยงามว่า จงทำตัวไร้อารมณ์ดั่งสายลม ความอ่อนโยนย่อมตายในศึกสงคราม ฉันชื่อยูโหล ครั้งหน้าจงจำไว้ว่า อย่าให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายแนะนำตัวเองก่อน ด้านล่างยังมีทิ้งท้ายด้วยรอยจูบสีแดงอีกด้วย ยูโหล ผู้หญิงคนนี้ นี่มันชื่อหรือว่ารหัสลับประจำตัวกันแน่ อีกอย่าง ท่าทางของเธอก็ดูไม่เข้ากับชื่อนี้สักนิดเลย เมื่ออ่านตัวอักษรบนนามบัตรแผ่นนั้นแล้ว ฮวางซางก็ส่ายหน้าด้วยใบหน้าที่นิ่งเฉย แต่ในใจกลับรู้สึกดีเป็นอย่างมาก เดิมทีเขาตั้งใจจะโยนนามบัตรนั้นทิ้งไป แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าทำไมถึงได้เก็บเข้ากระเป๋าตามเดิม และในเวลาเดียวกัน เปลวไฟและคลื่นกระแทกที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านั้นก็แทบจะถูกน้ำเต้าสีดำขาวของฮวางซางดูดซับไปหมดสิ้น ระเบิดได้ถูกทำลายลง เหลือเพียงแค่ห้องประชุมที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมและเกิดหลุมลึกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าของฮวางซางในตอนนี้เท่านั้น ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้น ลูกบอลเล็กสีดำไม่เกรียมลูกหนึ่งก็หยุดซึ่งการเคลื่อนไหวใดๆราวกับไม่มีพลังชีวิตหลงเหลืออยู่ยังไงอย่างนั้น นี่คือแกนพลังของราชาซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย เมื่อเห็นลูกบอลที่มีขนาดเท่าลูกชิ้นเนื้อแถมยังไม่เกรียมลูกนี้ แววตาของฮวางซางก็เปล่งประกายออกมาในทันที จากนั้นก็เตรียมเดินเข้าไปสำรวจอย่างระมัดระวัง เขาไม่รู้ว่านี่คือแกนพลังของราชาซอมบี้หรือว่าร่างเดิมของราชาซอมบี้ที่ยังไม่ตายกันแน่ แต่เผื่อไว้ก่อน เขาระวังตัวอย่างดี ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใช้มือเข้าไปสำรวจ แต่กลับใช้ใบมีดของเคียวทลายวิญญาณเดินเข้าไปสำรวจลูกบอลลูกนั้นอย่างช้าๆ พร้อมกับเตรียมการป้องกันไว้สิบสองส่วน ถึงอย่างไร ราชาซอมบี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเจ้าดินแดน ถึงจะถูกระเบิดอย่างร้ายแรงเมื่อสักครู่ก็ตาม แต่ก็อาจไม่สามารถฆ่าราชาซอมบี้ได้ ความจริงได้พิสูจน์แล้วว่า ความหวาดระแวงของฮวางซางนั้นถูกต้อง ในระหว่างที่ฮวางซางนำเคียวทลายวิญญาณด้ามนี้เดินเข้าไปสำรวจลูกบอลเล็กลูกนั้นทีละนิดทีละนิด ลูกบอลนั้นกลับพุ่งตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วจนปะทะเข้ากับเคียวทลายวิญญาณพร้อมกับพุ่งตรงเข้าไปหาฮวางซางด้วยความเร็วอันน่าทึ่งทันที ราชาซอมบี้ตนนี้ยังไม่ตายจริงๆเมื่อค้นพบเรื่องนี้ใบหน้าของฮวางซางก็ถอดสีลงก่อนจะรีบดึงตัวกลับ แต่ถึงความเร็วในการถอยของเขาจะเร็วมากก็ตาม แต่ลูกบอลที่กลายสภาพมาจากราชาซอมบี้ตนนั้นกลับเร็วยิ่งกว่า บวกกับพลังจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาก็สูญเสียไปหมดสิ้นในระหว่างที่เกิดการระเบิดก่อนหน้านั้นด้วย ดังนั้นในวินาทีต่อจากนั้น ลูกบอลลูกนั้นก็ลอยไปตรงหน้าของเขาและคิดจะแทรกซึมเข้าไปในตัวของฮวางซางอย่างเห็นได้ชัดเพื่อกลืนกินพลังวิญญาณของเขามาทำการฟื้นคืนร่างเดิมที่แท้จริงของตัวเอง แต่ถ้าถูกราชาซอมบี้ตนนี้แทรกซึมเข้ามาในร่างกาย ด้วยความอ่อนแอในตอนนี้ของฮวางซาง เกรงว่าจะไม่มีทางจับราชาซอมบี้ตนนี้ได้ สิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือ ถ้าเขาตายลงด้วยน้ำมือของราชาซอมบี้ตนนี้ เม็ดบัวทองเม็ดนั้นก็จะฟื้นคืนชีพเขาขึ้นมาอีกครั้ง แล้วราชาซอมบี้ล่ะ ในเวลานี้ ในใจของฮวางซางก็เกิดความกลัวอย่างใหญ่หลวงขึ้นมาอย่างฉับพลัน ถ้าให้ราชาซอมบี้ได้เม็ดบัวทองนั้นไป ทุกคนที่อยู่บนภูเขาโชเอียก็จะไม่มีทางรอดออกไปจากที่นี่ได้ แต่ในระหว่างที่ฮวางซางกำลังเกิดความกลัวในจิตใจ ส่วนราชาซอมบี้ก็กำลังเตรียมจะแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของฮวางซางนั้น น้ำเต้าสีดำขาวที่อยู่บนข้อมือซ้ายของเขากลับเปล่งลำแสงอ่อนๆออกมาอีกครั้ง จากนั้น ลำแสงสีดำขาวก็พุ่งไปปกคลุมลูกบอลลูกนั้น หลังจากนั้น ลูกบอลราชาซอมบี้ลูกนั้นก็ถูกแสงสีดำขาวดูดเข้าไปในน้ำเต้าผลเล็กผลนั้นราวกับไร้การควบคุม น้ำเต้าเล็กลูกนี้ก็ได้กลืนกินราชาซอมบี้เข้าไป